วันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไป
ฟรายฟู้ดซุปเปอร์มาร์เก็ตตลาดอเมริกันกันค่ะ เข้ามาก็จะเจอโซนขายต้นไม้ก่อนเลยค่ะ ดอกไม้หอมๆ มุมนี้แคคตัสค่ะ ที่นี่เขานิยมปลูกกัน สวยเนาะ
ต่างกันเลยไหมคะบรรยากาศที่ตลาดเอเชียกับตลาดอเมริกัน
Almost cheese and salad.
chocolate maybe chocolate.
Yeah, gift.
Yeah, maybe for
ส่วนมุมนี้น่าจะเป็นชีสค่ะนะ
Cheese.
มีชีสหลายยี่ห้อเลย
Garlic cheese.
เลือกได้ตามชอบตามสไตล์เลยนะคะ
เอ๊ะใช่
Yeah.
My favorite
Yeah, anyone.
Why not two?
Watermelon, no.
แตงโมค่ะ ตรงนี้แตงโม สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่ สดด้วย ส่วนนี้ก็แบล็คเบอรี่ใช่ป่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นผักสดค่ะ
It is your
Okay.
มะเขือเทศ อะโวคาโด
Tomato.
อันนี้อะโวคาโดอะโวคาโดอะโวคาโดน่ากินลูกใหญ่อะโวคาโดอะโวคาโดราคา 3 ดอล
ส่วนนี้กีวีค่ะ
Kiwi. Kiwi. Spinach. Sauce tomato, hunters. This okay.
อันนี้ ซอสมะเขือเทศค่ะ
Two, this two.
แบบกระป๋องเล็ก
And one pasta.
You want the small one?
Yeah, this kind. Yeah, this kind.
โอเค small shell.
Yeah, nice.
<laughs> เอาหอยเล็กๆ
Small share.
หอยเล็ก <laughs> เล็กเล็กเหมือนฉันเล็กเหมือนมาดาม
Yeah.
<laughs> โอเค
Spaghetti sauce.
อ๋อ
Many kind.
โอ้เนี่ยอันนี้มีซอสมะเขือเทศใส่บาซิลด้วย
Yep.
ของ Starbucks สมมติว่า Coffee Concentrate มีสองรส
It's flavor and
อ๋อ
spicy.
นี่มุมเครื่องเทศค่ะ
อ๋อมีหลายโอ้ก็มี Häagen-Dazs. It's good.
Yummy.
โอ้ของโปรดอยู่ตรงนี้นี่เอง icecream
Potato.
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นผักแช่แข็งนะคะ มีหลายอย่างเลยค่ะ เลือกดูได้เลย
Take it.
Green bean
Yeah.
ถั่วเขียว
Green bean.
ถั่วเขียว
Yeah. Let's go.
เอาดิฉัน
Yeah, that's it.
4 4 459ค่ะ
See.
459เงินแพงมากแพงมากเลย $4.59แพงยาคูยาคูยาคูนึกถึงตอนอยู่ไทยเดี๋ยวซื้อนม
Choose one.
1 แกลลอนโหราคาเท่าไข่เลยราคาเท่าไข่ของที่แบบใกล้หมดอายุอะค่ะเขาก็จะเอามาลดราคาอย่างอันเนี้ย$2เองนะคะเนี่ยตรงเนี้ยโต๊ะเนี้ยเฉพาะโต๊ะเนี้ยของลดราคาอุ๊ย
That's it.
ดูสิ
Chips.
ตรงนี้จะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวนะคะ สังเกตไหมคะไซส์มันจะใหญ่ๆมากเลยเพราะคนที่นี่เขาชอบนั่งกินไปแล้วก็ดูหนังไปอะไรเงี้ยดูทีวีอะไรเงี้ยเขาจะแบบจะเป็นแบบไซส์ครอบครัวค่ะอย่างเงี้ยหนูซื้อไปอย่างเงี้ยแป๊บเดียวหมด
This with the sauce with the chips.
Yeah, this salsa, the chunky chunky salsa.
ตัวนี้เป็น chocolate ค่ะตัวนี้เป็น chocolate เนี่ยถ้าเกิดเราต้องการความเข้มข้นของโกโก้นะคะเขาจะบอกเปอร์เซ็นต์เลยว่าแต่ละอัน ฟ้าสวย ดูสิโอ้โหเมฆสวยจัง เลอพาชถึงแล้วเลอพาช
Take some. I bring the others.